คำเตือนครับผมฮะหากคุณเจอใครที่ปลอมตัวเหมือนผมแล้วก็คนดูฮะก็ก็อย่าลืมเช็ค ยู ไอ ดี ให้ดีก่อนครับผมคนดูฮะเพราะว่าเออคุณอาจจะโดนหลอกก็เป็นได้ครับพวกคุณเด้อเช่นการหลอกขอตัวทำกิจกรรมหรือว่าเออไปขอเซ็นนู่นนี่นั่นซึ่งบอกเลยว่าเราทำไม่ได้นะครับผมคนดูฮะเดี๋ยววันนี้เราก็เจอตัวปลอมชื่อเหมือนเราเหมือนกันคนดูฮะเดี๋ยวเป็นไงนั้นเราไปรับชมกันเลยครับผมไป let's go สวัสดีคุณผู้ชมครับผมฮะไม่รู้ว่าคุณเห็นเหมือนผมหรือเปล่าคนดูมีคนใส่เสื้อเดียวกับผมแถมยังเออ ชื่อเดียวกันด้วยใช่ไหมเนี่ยน้องชายมาถึงก็เอาเลยเหรออย่าบอกนะแกแกปลอมตัวเป็นฉันเอาละคนดูน้องชายพี่ลองทายมาดิว่าตัวไหนคือตัวจริงตัวไหนคือตัวปลอมแน่นอนครับผมคนดูฮะตัวนี้ไงล่ะคนดูตัวปลอมของเรา <laughs> ทรงผมเอ้ย เก แกมายืนจ้องฉัน <laughs> อย่าบอกนะว่าแกรู้เลยว่าฉันคือตัวจริงหรือตัวปลอมเหมือนว่าน้องชายของเรานั้นจะปลอมตัวแต่ว่างบหมดซะก่อนไม่เหลือทรงผมและกางเกง <laughs> นะครับผมคนดูอะไร เอฟ ซี เหรออย่าอย่ามายุ่งกับฉันพี่แกแกมาตัวฉันได้ยังไงอะไรเนี่ยไม่ว่าแกจะมีเจตนาอะไรแล้วก็แกบอกฉันมาเดี๋ยวนี้ <laughs> เมื่อถึงเจอตัวปลอมเลยนี่คุณดูเจ้าหมอนี่ซิลเวอร์ฮับนะครับผมโอ้โหชนะเป็นสี่ร้อยเลยแก แกแกปลอมตัวฉันทำเพื่ออะไร มันต้องมีแผนการอย่างแน่นอนคุณดูเจ้าหมอนี่ตัวละคร mythic รอบนี้ไม่น่าสุ่มเลยแกยังตามฉันมาอีกเหรอเหลือจะเชื่อเลยน้องชายพี่ว่าแต่แกปลอมตัวจะเพื่ออะไร เอฟ ซี โอเคครับน้องชายพี่โอเคครับผมน้องชายหลอกคนอื่นมาแจกตัวเฮ้ยไม่ใช่หรือเปล่าเอ็งหลอกตัวคนอื่นหรือเปล่าไม่สลับกันหรือเปล่านี่น้องชายเฮ้ยอะไรอ่ะผมสุ่มได้เฮ้ยอะไรคุณดูนี่มันคนขายฮาคิใน Blox Fruits ไม่ใช่เหรอเฮ้ยคุณดูเลลี่ผมสุ่มได้ในตัวดูที่ตัวอะไรโอเคคุณดูฮะได้คิวปิดมาถือว่าโชคดีนะเนี่ยคุณดูถือว่าโชคดีเจ้าหมอนี่ขอฉัน trade ได้ไหมล่ะพ่อหนุ่ม Blox Fruits สุดยอดมากเลยเลลี่คงแต่ว่าแต่เอ็งมาอยู่นี่แล้วใครจะขายฮาคิใน Blox Fruits ใครจะขายที่นี่ เออว่ะ ยกไปเลยสงสัยแกไปขายฮากี้ก็ดูแกไปขายฮากี้จริงหรือปลอมนี่เกดูไม่ออกว่าฉันตัวจริงหรือตัวปลอมอย่าบอกนะว่าเกเห็นเจ้าหมอนี่เป็นตัวจริงฉันตัวปลอมเองไม่รู้จะเชื่อไหมจะเชื่อหรือเปล่าส่วนเจ้าหมอนั่นน่ะคือตัวจริงผมจริงอ้าวคนดูเหมือนรู้งานเจ้าหมอนี่ <laughs> เนียนเลยเนียนเลยเป็นการสวมรอยเป็นตัวจริงอย่างแนบเนียนนะครับผมสามแดงเลขอะไรได้อ๋อคุณดูครับผมเหมือนเจ้าหมอนี่จะเห็นเออเจ้าหมอเป็นตัวจริงแทนแล้วคุณดูฮะอ้าวแล้วกูเป็นตัวปลอมซะแล้วนะคุณดูกลายเป็นตัวปลอมซะแล้วนะไม่คุยกับเราแล้วบอลูโอเคครับน้องชายหลอกไป หลอกไปหลอกเบคอนไปแล้วพี่นาโอเคคนดูฮะเรากลายเป็นอากาศธาตุไปแล้วคนดู เรากลายเป็นตัวปลอมอย่างสมบูรณ์แบบเรากลายเป็นตัวปลอมแบบสมบูรณ์แบบไปแล้วนะครับตอนนี้ไม่หมอนี่ไม่เชื่อว่าเราเป็นตัวจริงด้วยซ้ำไปมันเหมือนกว่าเราตรงไหนคนดูลองชี้สิตามมาเลยน้องชายตามมา แล้วผ่านก่อนแล้วกันเจ้าหมอนี่ตัวแรกอาจจะให้เออเจ้าหมอนี่ลองไปหลอกคนให้ดูนะครับผมเพราะว่าดูจากทรงแล้วน่าจะโจรนะครับผมก็ดูน่าจะโจรไล่โจรร้ายที่เป็น เอฟ ซี ของเรามันนี่มันปลอมตัวมาซื้อเสื้อด้วยประเด็นน่ะซื้อเสื้อด้วยนะครับผมโอเคหูตรงนี้น่าสนใจแต่ไม่มีใครให้หลอกเลยว่ะมาเลยแถวนี้ไม่น่าจะมีคนนะครับผมฮะน่าจะพอคุยได้ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเจ้าหมอนี่นะไปหลอกใครมาบ้างนะครับผมเจ้าหมอนี่แบบหลอกตัวกี่ตัวอะไรงี้หรือไม่ก็แบบเองเป็นโจรจริงหรือเปล่านะครับผมน่าสนใจคุณดูฮะรอบนี้ลองสัมภาษณ์โจรไล่ที่มันปลอมตัวเป็นเราดูนะครับผมเองไปหลอกใครมาบ้างเองลองสารภาพตรงๆดิถ้าแกสารภาพมาตรงๆแล้วก็ฉันจะไม่โกรธแก ฉันจะไม่โกรธแกสองคนเลยนั่นไงคนดูฮะสารภาพจริงด้วยแกไปหลอกใครมาสองคนเรียกแกชื่อจะไปหลอกเนี่ยนะไปหลอกใครมาแจกทองไปสามตัวแต่แกเอาตัวแดงของเขาใช่ไหมน้องแกตัวแดงของเขาไปใช่ไหม <laughs> ดีๆเอ็งแจกหรือเอ็งไม่รู้ว่าโจรหรือเปล่านะเพราะว่าเราก็ไม่มีหลักฐานเหมือนกันแกถ้าแกปลอมตัวเป็นฉันแล้วก็แกต้องมีแผนการบางอย่างอย่างแน่นอนผมมั่นใจพอดีบ้านผมโจรเกี่ยวอะไรครับน้องเกี่ยวอะไรที่เอ็งแจก legend เขาแต่เขาให้ตัวแดงเองใช่ไหมรวยงั้นรวยอะไรครับน้องตัวเองจนเองรวยเนี่ยเอ็งหลอกยังไงน้องชายเอ็งทำให้พี่ดูดิน้องว่าเอ็งหลอกเขายังไงพี่ก็อยากจะรู้ว่าว่าโจรเขาหลอกกันยังไงเนี่ยผมไม่ใช่โจรอ้าวดีๆ เอ็งบอกเอ็งยังให้ไปหลอกเขามาสองตัวเมื่อกี้นะแกจะสารภาพตอนนี้ไม่ได้นะแกจะมาเปลี่ยนคำไม่ได้แต่ว่าผมเป็นเกย์ เกย์เกย์เกย์อะไรครับน้องเกย์อะไรผมบอกเขาว่าอ้าวแผนการของเกย์เป็นยังไงแกลองบอกฉันซิว่าเกย์อุตัวอะไรเนี่ยพูอะไรมาสองตัวตรงนี้เนี่ยแกบอกเขายังไงแล้วเขาให้ตัวแกใช่ไหมแผนการของแกอันนี้โม้แล้วคนดูใครติดตามใช่ไหมเบอร์จะแจกตัวผมว่านี้โม้แล้วคนดูไม่น่าจะจริงนะครับผม <laughs> ใช่ไหมเนี่ยน้องจะทำอะไรกันเหรอครับอ๋อทำอะไรกันอย่างนั้นเหรอน้องชายไอ้หมอนี่จะเป็นเหยื่อหรือเปล่าคนดูผมว่าหน้าเต่าจะซื่อดีนะครับผมอ๋อเขาอยากช่วยเออเรากำลังหาคนบิดอยู่หาบิดคนหาบิดตัวละครคนอยู่สวัสดีผมมาให้บิดจริงปะเนี่ยน้องพี่บิดจริงนะแล้วพี่บอกเลยพี่บิดพี่บิดของจริงนะน้องชายเอาวันแล้วกูเทรดเลยบอกเลยถ้าให้มาโอ้ย สวยยิ้มมุมปากเลยหิวหิวขออนุญาตหิวนะ บิดจริงนะบอกเลยเห็นอย่างนี้กูเอากูเอาจริงนะ โอเคได้เลยสวยเลยครับน้องงั้นจัดเลยแล้วกันนะว่าคุณดูตอนนี้เราไปโจรอ้าโอ้โหใจไม่ถึงนะเนี่ยใจไม่ถึงนะน้องชายมึงข้ามมันใจไม่ถึงนะเอาแน่ๆไหมเรามีแผนอุ้ยเอาดีๆแว่นเนิร์ด นายมีแผนอย่างนั้นเหรออาใช่ขอฟังแผนการของแว่น professor ของเราหน่อยแล้วกันนะครับผมฮะว่าแผนการของแกในการบิดคนนั้นดีหรือเปล่า <laughs> ตอนนี้กูทำอะไรเนี่ยตอนนี้มาทำอะไรเนี่ยแต่มันเก่านะอะลองดูเลยงั้นนะอะลองดูเถอะว่านายต้องมีก๊อตเก่าด้วยโอเคเรามีพอดีครับผมฮะก๊อตเก่าเก็บไว้ในกระเป๋าโอเคเหมือนกูเป็นเด็กเดินเลย <laughs> ขออนุญาตแป๊บนึงคุณดูฮะขออนุญาตเก็บเออก๊อตเก่าในกระเป๋าก่อนอย่าเพิ่งโชว์อ๋อหมดจะให้เก็บตัวงั้นเหรอจัดไปครับน้องชายพี่ขออนุญาตเก็บก่อนแล้วกันนะ เก็บตัวเลยก๊อตเก่าก๊อตเก่าแผนการมันต้อง work แน่นอนคุณดูฮะรอบนี้คุณสามารถเลือกในตัวผมได้ใช้แค่หนึ่งแดงโอเค จัดไปครับน้อง สื่อมุกมันจะเก่าก็เถอะนะอ่าไม่เอาซานต้าด้วยถือแผนที่ดี <laughs> ลองทีน้องชายพี่อะลองที แล้วกูหลอกแหละกูหลอกตัวปลอมแหละว่าไงครับพี่ส่งหนึ่งแดงมาครับน้องชายพี่อยากลองทำกิจกรรมดู อุ้ยเอามาซานต้ามาเฉยและทีนี้เองก็เลือกกันเลยเองจะตัวอะไรเองเลือกได้เลยสามตัวครับน้องชายเลือกเลยสามตัวเอาเอาโอเคสวยแล้วก็เออ เพิ่มไหมคุณดูเพิ่มอีกนิดดีกว่านะครับผมก๊อตเก่า <laughs> กูว่าแล้วจะเลือกก๊อตเก่าด้วย โอเค สองตัวเป็นซานต้าสองตัวอีกนิดไหมก็ดู legend สักตัวไหม legend สักตัวนะครับผมอ่าเหมือนจะเพิ่ม legend หอกมานะครับผมงั้นจัดมาเลยกันแล้วกันนะผมจะโดนบิดไหมไม่โดนครับน้องดูพี่ตัวอย่างเนาะพี่คนดีเนาะคนดีนะครับน้องโอเคสวยเลยคนดูสวยเลยสวยเลย สวยเลยครับผมคุณดูตอนนี้เราได้มาตัวมาเรียบร้อยแล้วครับผมคุณดูฮะพี่อย่านะน้องชายนับหนึ่งถึงสามเลยน้องหนึ่งถึงสามเลยสองหนึ่งโอเคสวยเลยกูกดออกละเจอกันด้วยน้องบิดบิดได้สามตัวก็ดูนะว่าสวยเลยก็ดูฮะแกปลอมแบบฉันแกต้องโดนแบบนี้ก็น้องๆก็ระวังตัวปลอมกันด้วยนะผมแต่ผมว่าตัวจริงอะน่าระวังกว่าตัวปลอมอีกนะครับผมคนดูเอาลอง search ชื่อเราดูไหมคนดูฮะว่าเออมีใครปลอมตัวเป็นเราบ้างนะครับผมบอกเลยว่าเยอะมากเนี่ยมีคนแบบเออผมมีคนแจ้งมาค่อนข้างจะเยอะมากทั้งคอมเมนต์ทั้งแบบแชทส่วนตัวเลยว่าพี่ครับพี่ผมเจอตัวปลอมพี่ครับเออหลอกเอาตัวผมไปบ้างแบบเออไปจะเซ็นนู่นนี่นั่นซึ่งผมเซ็นไม่ได้เยอะมากเลยนะครับคนดูฮะเออ ดูเนี่ยคนดูแต่งตัวอย่างเนียนแล้วหน้าไม่เหมือนเหมือนเพราะว่าคนดูหน้าเราผอมกว่าไหมแต่ว่าชุดอะไรนี่คือเหมือนจะจัดเลยครับผมฮะเป็นตัวตัวจริงด้วยโอ้โหขนาดเรายังเขียนตัวปลอมเลยคนดูเนี่ยคนดูฮะเวอร์ชั่นกินข้าวแซ่บแต่ตัวจริงหน้าผอมกว่านั้นคนดูตัวจริงหน้าผอมกว่านั้นนะครับผมเห็นไหมคนดูตัวจริงไม่เหลี่ยมเท่านั้นนะเป็นเวอร์ชันบาร์บี้กินข้าวแซ่บนั่นเองครับผมฮะอีกคนนึงก็คือโอ้โหนี่ชี้หน้ายิ่งเจ้าหมอนี่เลยคนดูฮะคือคนแคปมาเยอะมากก็คือไอ้หมอเนี่ยฮะจำชื่อคนดูฮะ คิว ที ศูนย์ สี่ วาย เนี่ยครับผมฮะมีคนแคปมาเยอะมากๆว่าไอ้หมอนี่ไปหลอกคนค่อนข้างจะเยอะนะครับผมว่ารวมไปถึงเอ่อขอเซ็นทั้งที่ผมก็เซ็นไม่ได้เหมือนกันนะครับผมฮะเพราะงั้นระวังกันด้วย ไอ ดี ก็คือ icebarber สองสามหนึ่งสองแปดนะสลับตัวจริงเนาะแต่ว่าไอ้หมอนี่หน้าคุ้นๆนะคนดูเฮ้ยไอตัวที่เราไปบิดมานี่หว่าน้องชาย love เรานี่หว่าคนดู <laughs> เอาว่าช่างมากันแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราลงรีเซิร์ฟแล้วก็เออหาก่อนเผื่อเจอนะครับผมคุณดูจุ นี่พ่อหนุ่ม taste ดีคนนี้เสื้อสวยนะเนี่ยน้องเสื้อสวยจัดเลยถือว่าชายหนุ่มคนนี้นั้นมีการแต่งตัวค่อนข้างจะเป็น unique และเอกลักษณ์ครับผมคุณดูฮะมาพร้อมกับเสื้อและกางเกงที่สมัยที่สามารถซื้อได้ที่ กลุ่มใต้ลิงก์คลิปเลยครับผมแม่เหมือนน้องชายเราหาโค้ดแรกอยู่นะครับผมคุณดูฮะ <laughs> สู้ๆแล้วกันนะน้องชายสู้ๆแล้วกันนะเดี๋ยวพี่ไปหาคนเกรียนต่อกันแล้วกันเองเคยเจอพี่ตัวปลอมหรือเปล่าน้องชายพี่อยากจะรู้ว่ะน้องเคยเจอพี่ตัวปลอมหรือเปล่าเคยครับโอ้ <laughs> เคยเจอด้วยทำไมมีแต่เราที่ไม่เคยเจอแบบจังๆนะครับผมโอ้โหน้องชายงั้นเรามาคุยกันก่อนเลยน้องสัมภาษณ์หน่อยว่าเจอตัวปลอมนั้นเจอมุกแบบไหนถ้าเกิดเคยเจอก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมมาว่าเออกลโกงที่ตัวปลอมหลอกนั้นนะครับผมมาใช้กลโกงอะไรยังไงนะนี่ตามมาน้องชายมาคุยแถวนี้ก็แล้วกันนะว่าแต่ตัวปลอมมันหลอกขอของเองไหมมันหลอกขอตัวเองหรือเปล่าพ่อหนุ่มเคยครับโอเคจัดไปน้องชายขอยังไงน้องให้แบบสุ่มหรือเปล่าหรือขอแลกตัวอะไรพวกนี้ใช่ไหมน้องชาย บอกพี่ที่น้องผมนึกว่าพี่ทำคอนเทนต์อ๋อเหมือนจะแบบหลอกเพราะว่าทำคอนเทนต์อะไรอย่างงี้แล้วก็หลอกขอตัวสินะ <laughs> เฮ้ยเหลี่ยมนะเหลี่ยมเตอะจัดเลยแล้วว่าแต่เองได้ให้ไหมน้องชายเองได้ให้โจรไปหรือเปล่าพี่ถามแค่เลยแต่พี่ <coughs> แต่พี่ไม่ชดใช้ให้นะน้องพี่มีชดใช้ให้นะบอบอโอเคดีมากครับน้องถือเองอยู่เป็นแล้วเนี่ยดีมากน้องชายแต่ว่าแต่เองใครเนี่ยน้อง เอฟ ซี ครับ <laughs> อีกคนนึงแล้วสวัสดีครับน้องชายแล้วว่าแต่เองเคยโดนไหมเบคอนเคยโดนหรือเปล่าเบคอนโดนอะไรครับพี่ <laughs> โดนตอกเลยน้องชายเคยโดนตอกหรือยัง <laughs> ไม่ใช่แต่ว่าไหนๆก็เจอแล้วเอาไปเลยครับน้องชายพี่แจกคนละตัวกันแล้วกันนะตัวที่ไปบิดมา <laughs> เงาไปน้อง <laughs> อุตส่าห์ไปบิดมาพี่ก็แจกกันเลยก็แล้วกันนะครับผมขอบคุณพี่ชายเอาไปเลยครับน้องชายแม่ฮีโร่ก็ดูบิดโจรมาแจกคนนะครับผมอีกคนนึงก็เอ่อเจ้าหมอตั้มเรเบคอนหน้ากากใช่ไหมคุณดูฮะเอาไปเลยครับน้องชายพี่บิดคนมาให้ผมเหรอใช่เลยครับน้อง <laughs> เอาไปเลยพี่ให้เอาละฮะแจกครบทั้งสองคนเลยเรียบร้อยเอาเป็นว่าระวังตัวปลอมกันด้วยนะน้องชายเรือทั้งสองของพี่แล้วก็คนดูจากทางบ้านด้วยนะครับผมระวังตัวปลอมด้วยนะ แล้วใครมันวิ่ง <laughs> ใครวิ่งตาม เอฟ ซี นี่หว่าแวะเลยแวะคุยแวะนึกว่าใครวิ่งตามแอบก่อนเลยแอบก่อนเห็นหรือเปล่าเอาเห็นด้วยนะพี่ไอ้ตัวปลอมครับน้องตัวปลอมเนาะวิ่งตามกันแต่ตัวปลอมเนาะตัวจริงไหมครับ <laughs> ตัวปลอมครับเอ้ยลองหลอกไหมคนดูเรามาลอง test skill โจรกันดูนะครับผมขอตัวหน่อยน้องชายพี่จะเซ็นให้โอเคคนดูครับผมฮะผมว่าเพจนี้จะ work นะนี่ ขอตัวมาน้องชายเดี๋ยวพี่เซ็นให้เอามาตัวปลอมชัวร์ <laughs> ไม่เนียนเหรอไม่เนียนเหรอขอตัวเซ็นให้เนี่ยน้องพี่เซ็นไม่ได้นี่โอ้ยใช่เลยครับน้องชายนี่ถือว่ารู้จริงนะนี่ถือว่าดูทุกคลิปของจริงน้องชายของพี่ <laughs> ถือว่าดูจริงนี่นะอันนี้อะไรอะเบคอนเหมือนเอาไอดีไปเช็คหรือเปล่าน่าจะเอาไอดีไปเช็คนะครับผมใช่ไหมเขาดูว่าตัวจริงหรือเปล่าโอเคพวกนายทั้งสองคนยอดเยี่ยมคิดไม่ผิดจริงที่พี่โคตรจะภาคภูมิใจตัวพวกเจ้าทั้งสองคนเลยน่ารักที่สุดไปเลยจงจำไว้นะน้องชายระวังตัวปลอมหลอกกันด้วยนะระวังตัวปลอมหลอกกันด้วยคอยดูนะน้องชายตัวพี่จะเปลี่ยนไปจ้องพี่ไว้ <laughs> หนึ่ง <laughs> มา คอยดูนะสอง ฮึบกดสามแล้วไปเลยคนดูว่ากดออกเลยก็คลิปนี้เป็นอุทาหรณ์แล้วกันนะว่าระวังจงระวังโจรกันด้วยและสำคัญเลยก็คือระวังตัวจริงไว้ด้วยนะครับผมตัวจริงแม่งก็แม่เต็มระบบไม่แพ้กันนะคนดูสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้กันคนดูไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมไปแล้วฮะบ๊ายบาย